สวัสดีค่ะ พบกับคลิปรีวิวรถสวยของมารวยมอเตอร์อีกแล้วนะคะ พบกับเซลเมย์ค่ะ วันนี้นะคะรถที่จะนำมารีวิวนะคะ เป็น Toyota REVO ตัว E นะคะ มาพร้อมกับอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มีโลโก้นะคะโตโยต้านะคะอยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนไฟนะคะจะเป็นไฟส่องสว่างนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะในโคมนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะมีแม็กแต่งให้ด้วยนะคะแม็กใหม่ยางใหม่ค่ะ ไฟนะคะ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวออกกระจกนะคะ ตรงนี้อีกหนึ่งที่นะคะ ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ แบบนี้นะคะ มีสัญญาณการขโมยนะคะ แบบนี้นะคะ มือจับก็จะเป็นมือจับโครเมียมนะคะ มาดูภายในต่อนะคะ ภายในนะคะ กระจกจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ของเราก็จะซักเบาะซักพรมนะคะทำความสะอาดให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ ส่วนตัวเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะคะ จะสามารถเล่น CD MP3 นะคะ สามารถเสียบ USB ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ส่วนแอร์นะคะจะเป็นแอร์ปรับ manual นะคะ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์5 speed 1เกียร์ถอยหลังนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ส่วนเลขไมล์นะคะคันนี้อยู่ที่ 130,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ มาดูกันที่ด้านหลังบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะไฟก็เป็นไฟตัวใหม่นะคะ แบบนี้นะคะของ REVO นะคะ ด้านหลังจะมีกันชนท้ายไปให้แบบนี้นะคะส่วนมือจับฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมให้แบบนี้เลยค่ะ ดูกันที่เครื่องยนต์บ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว E เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ มาในเครื่องยนต์เดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ของเรานะคะมีการถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ ก่อนมาตั้งขายนะคะ แล้วก็ของเราเนี่ยมีการ เช็คระบบแอร์ระบบไฟต่างๆนะคะสำหรับรถของมารวยนะคะ รับประกันสูงสุดถึง 3 เดือนนะคะ แล้วก็รับประกันได้ว่านะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีสวมซากอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ เจ้า Toyota REVO นะคะ ตัว E นะคะ เครื่องยนต์ 2004 ปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ ดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีนะคะ อยู่ที่ 5,900 กว่าบาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ โทรหาเมย์ได้ที่เบอร์ 0898566262 ค่ะ หรือจะติดต่อผ่านเพจ Facebook นะคะ มารวยมอเตอร์รถยนต์มือ 2 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ